อันตรายแน่อาหารทะเลปนเปื้อนรังสีนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ จากที่มีข่าวเนาะว่าญี่ปุ่นได้ปล่อยสารกัมมันตภาพรังสีลงมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยมันอันตรายยังไงนะคะ ทะเลและก็มหาสมุทรของเรานะคะ เป็นแหล่งของสิ่งมีชีวิตและมีแหล่งอาหารทะเลมากมายนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยในการดำรงชีวิตนะคะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าอาหารทะเลต่างๆเนี่ยมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ การปนเปื้อนของสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ ลงสู่มหาสมุทรจากแหล่งต่างๆ เช่น โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ แล้วก็อุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ ซึ่งพอสารปนเปื้อนต่างๆเหล่านี้นะคะ ลงไปในน้ำ สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ เช่นปลาแล้วก็สัตว์เปลือกแข็งต่างๆเนี่ย ก็ดูดซึมสารต่างๆเหล่านี้เข้าไป ซึ่งสัตว์ทะเลต่างๆเหล่านี้นะคะ สามารถสะสมสารอันตรายเหล่านี้ในเนื้อเยื่อของพวกมันนะคะ ผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่าการสะสมทางชีวภาพ สัตว์ตัวใหญ่นะคะ ที่กินสัตว์เล็กๆเป็นอาหารก็ได้รับสารกัมมันตภาพรังสีนี้เข้าไปนะคะ และเราอ่ะก็จับสัตว์ใหญ่นั้นมากินนะคะ นี่คือผลกระทบของห่วงโซ่อาหารนะคะ คือเราก็ได้รับสารกัมมันตภาพรังสีนี้เข้าไปนะคะ แล้วอะไรคือผลกระทบต่อสุขภาพเราเมื่อเรากินอาหารทะเลปนเปื้อนด้วยสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ คำตอบก็คือ วัสดุกัมมันตภาพรังสีนะคะ ปล่อยรังสีไอออไนซ์ซึ่งสามารถทำลายเซลล์ของเรานะคะ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ยิ่งในคนท้องนะคะ แล้วก็เด็กที่อยู่ในท้องนะคะ มีความเสี่ยงเป็นพิเศษ เนื่องจากได้รับรังสีระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ อาจจะเป็นอันตรายต่ออวัยวะและเนื้อเยื่อที่กำลังพัฒนานะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ